นะครับแล้วก็เพราะว่าอาหารออกจานที่ห้าแล้ว อยากจะ ให้ คุณพ่อเจ้าบ่าวซึ่งเป็นเจ้าภาพในวันนี้นะครับท่านจรูญแรงการ ท่านได้กล่าวขอบคุณแขก ครับขอกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพอย่างสูงนะครับ ครับขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจครับ
ท่าน ท่านทวีพลแพรเรือง นะครับ ประธาน ในพิธีฉลองสมรสของ ลูกบอมและลูกโบในวันนี้นะครับ ก่อนอื่นต้องกราบขอ ขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูง นะครับที่ท่านได้กรุณานะครับเป็นประธานพร้อมด้วยคุณนายสมจิตแพรเรืองนะครับท่าน ท่านเป็นเป็นผู้ตัวอย่างนะครับให้กับลูกๆของผม ในวันนี้นะครับขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูง และ ขอขอบพระคุณ เพื่อนที่เคยร่วมงานกันมานะครับไม่ว่าจะเป็นพี่ๆเพื่อนเพื่อนน้องๆทุกๆวงการนะครับที่ผมได้มาอยู่นครปฐมนครปฐมแล้วก็ได้มา สัมผัส นะครับ คืนนี้ผมมีความ ปิติมีความตื้นตันมีความสุขมาก ที่ ผมไม่โดดเดี่ยวเดียวดาย ถึงแม้ว่าผมจะมาอยู่ที่นี่เพียงคนเดียว นะครับผมมีเพื่อนฝูงผมมีเพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องน้องผู้บังคับผู้บังคับบัญชา นะครับ ได้มาให้กำลังใจผมอย่างล้นหลาม อันนี้ผมปลื้มใจจนพูดไม่ออกจริงๆนะครับ นอกจากนั้นนะครับที่ผมปลื้มใจเพราะว่าญาติพี่น้อง ที่อยู่ไกลแสนไกลนะอยู่ปัตตานีนะครับก็ได้เดินทางมาเป็นกำลังใจให้กับผม คนใต้ไม่เคยทอดทอดทิ้งกัน ไม่เคยทอดทิ้งกัน แม้ว่าจะอยู่ที่ใดกรุงเทพ นะครับเขตปริมณฑล นะครับ ก็มาเมื่อบอกก็มา ไม่บอกได้ยินข่าวก็มา นะครับ เรื่องเรื่องหนึ่งที่อยากจะเล่าให้ฟังนะครับก็คือเรื่อง ท่านท่านประธานในวันนี้นะครับท่านทวีพลแพรเรือง ที่ท่านมาเป็นประธาน ผมไม่ได้คุยกับท่านแม้แต่คำเดียว การเชิญผมก็ยังไม่ได้ให้ ผมแค่ยกหูโทรศัพท์ไม่ได้คุยกับท่านนะครับคุยกับคุณนายสมจิตแพรเรือง นะครับ
เรา อยู่
เพราะผมคิดในใจว่า
อยู่หน้าเวที
ถ้าคุยกับท่าน
มันมีแรงอะไรว่าดึงออกมาดึงออกมาความสวยของพวกเธอนี่เองเออ
เกิดท่านมีภารกิจท่านก็บอกว่าผม ผมก็เลยต้องคุยกับคุณนายสมจิตบอกว่าขอขอกราบเรียนเชิญท่าน
จ้าจ้า ลูกนกเขาไปคุยให้ฟังเขาบอกว่ามาเขตแล้วอบอุ่น
ผมกราบเรียนเชิญเป็นประธานท่านหน่อยผมจะแต่งลูก นะครับผมจะแต่งลูก
เออ
ก็เลยคุณนายสมจิตบอกว่า พ่อไปเป็น
ช่วยช่วยช่วยแนะนำเขาหน่อย
ประธานให้ เราไปดูแลลูก
อ่า
ท่านเลยมา
สวัสดีครับ
ท่านเลยมาถ้าผมมาเชิญเองผมไม่แน่ใจว่าท่านจะได้มาหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นคืนนี้ผมขอกราบเรียนเชิญทุกคนปรบมือให้กับคุณนายสมจิตและก็ท่านทวีพลแพรเรืองและผอ.ที่น่ารักของเรา เมื่อท่านเคยเป็นผู้บังคับบัญชา
นะ
ที่นี่ด้วย
รูปหล่ออย่างนี้ไม่ตัดออกอยู่แล้วนะเออ
ก็ ท่านก็เคยเป็น
แล้วก็
แต่ว่าตอนนั้น
สวยๆอย่างนี้ก็ไม่ตัดออกเหมือนกันนะ
ผมจากตำแหน่งเล็กๆท่านคงไม่รู้จักผมหรอกแต่ผมรู้จักท่าน
ฮะ ผิงผิง
นะครับ ที่อยู่ ยะลาปัตตานีนะครับ ผมรู้จักท่านมาแล้วนะ ผมอาจจะพูดบอกท่านไปหน่อยถ้าขอกราบขออภัยนะครับที่ท่านก็รู้จักครับเพียงแต่ว่า แต่สัมผัสกันน้อยไปนะครับแล้วก็ในคืนนี้เข้าเรื่อง นะครับ
สวัสดีครับ
ในคืนนี้นะครับการแต่งงานของ
สวัสดีท่านผอสวัสดีครับ อ๋อ
น้องน้องบอมกับน้องโบลูกบอมลูกโบนะครับบอมนี่ชื่อจริงก็ชื่อสิบปรัตน์นามสกุลแลการบางคนอ่านว่าสิบปรัตน์ ไม่ถูก นะไม่ถูกสิบปรัตน์ไม่ใช่ต้องสิบปรัตน์ นะ ไม่เชื่อถามแม่เขาดูเพราะแม่เขาเป็นคนตั้ง ตั้งชื่อให้ ผมเรียนอยู่นครสวรรค์บอมผมคลอด ผมเรียนไปปีนึงบอมคลอดพอดีนะครับ ก็ยังไม่แน่ใจว่าตอนนั้นนะลูกผมหรือเปล่าแต่ตอนนี้ใช่ เพราะว่าผมมาอยู่นี่เขาคลอดไงแต่ผมตอนตอนก่อนจะมาแม่เขาตั้งครรภ์แล้วครับผมพูดเล่น นะครับก็ ทีนี้หลังจากนั้น นะครับก็
อะ เพราะ
คุณบอม
ว่าพี่พูดนิดเดียวนะ
ก็ได้มาอยู่ที่นี่ผมก็ตามมานะตามมาเพราะ
โอ้ ถ่ายภาพมันจะหมดหมดหมดชุดแล้วเนี่ย
โรงเรียนก็เป็นห่วงนะ ก็ตามมาอยู่ที่นี่
ยังพูดไม่จบเลยเออ
นะครับ บอกตรงๆว่าผมไม่ได้หนีเหตุการณ์ทางใต้นะฮะผมบอกว่าผมจะมาดูแลลูก ลูกมันมีใครดูแล นะครับบังเอิญว่าเหตุการณ์ทางใต้ทั้งระเบิดทั้งปืนโอ้โหจิปาถะ มันตรงพอดี ก็บอกว่ารองจรูญหนีตายมา ที่จริงเนี่ย ไปอยู่ที่ไหนมันก็ต้องตายไม่ต้องหนีหรอกครับ ฮะ ผมบอก ไปอยู่ที่ไหนไม่ต้องหนีต้องตายนะแต่ผมบอกว่าถ้ามาอยู่นครปฐมเนี่ยมันตายช้าหน่อย ก็เลยมาอยู่ที่นี่
บอกว่า
นะครับ
อย่าพูดเยอะนะ
ก็คืนนี้นะครับ
เดี๋ยวลงไม่ได้
ขอขอบพระคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านขอบพระคุณพี่ๆน้องๆเพื่อนนะครับลูกๆหลานๆนะแล้วก็
คนปัตตานีพูดเก่งจัง
น้องๆที่เป็นเพื่อนของ
พวกนั้นบอกว่าอย่าให้ร้องเพลงนะ
น้องบอมด้วยของน้องโบด้วยทุกคนนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงแล้วก็งานในคืนนี้
ร้องเพลงแล้วเป็นสิบ
ถ้าหากว่าขาดตกบกพร่องหรือสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ทำแล้วทำให้ประสบ ความ ถูกใจนะครับผมในฐานะเจ้าภาพก็ขอรับ แต่เพียงผู้เดียวครับขอขอบพระคุณทุกท่านขอบพระคุณมากครับ
ค่ะ
ครับ รวมน้ำใจในคุณค่าให้ปรากฏ รวมอรรถมิตรภาพจากความฝัน รวมความจริงแสนดีมีต่อกัน ร้อยผูกพันเป็นมาลัยคล้องแก่เรา จะยั่งยืนสดใสในความคิดจะศักดิ์สิทธิ์มิสูญต่ำหรืออับเฉา จะสำนึกมิจืดจางหรือบางเบา จะเป็นเงาแห่งมิตรนิจนิรันดร์ ครับ น้องโบ น้อง เบียร์น้องบอมนะน้องบอมด้วยน้องน้องเดียน้องเดียนะครับซึ่งเป็นน้องของ น้องบอมนะครับและครอบครัวก็คงจะจดจำมิตรไมตรีจิตอันดีของทุกท่านในค่ำคืนวันนี้ตลอดไปนะครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่เจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับเดี๋ยวได้ เชิญท่านตามอัธยาศัยครับขอเสียงปรบมือให้กับคุณพ่อคุณแม่ของเจ้าบ่าวเจ้าสาวด้วยนะครับ ครับ ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับท่านเชิญตามอัธยาศัยก่อนเดี๋ยวท่านรองจรูญเดี๋ยวท่านจะมาร้องเพลงให้พวกเราฟังส่วนคู่บ่าวสาวเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะเดี๋ยวผอ.ประภาพรท่านมีอะไรนิดๆ
ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเราจะเห็นว่าคู่บ่าวสาวนะคะซึ่งมีความเหมาะสม กันเป็นอย่างมากเลยนะคะจากการที่เราดู presentation ไปแล้วนะคะก็ยังไม่ค่อยทราบเท่าไหร่เพราะว่าเห็นแต่ภาพนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเพื่อ ให้ผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะโดยเฉพาะ ญาติผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายทั้งของน้องโบและน้องบอลจะได้ทราบว่าทั้งคู่ทั้งน้องโบน้องบอลเนี่ย
ใน ที่เนี่ยมาจัดงานที่นี่เขาว่ามีข้อแม้อยู่อย่างเดียวว่าคู่บ่าวสาวทุกคู่ต้องแสดงความรัก เพื่อเป็นเกียรติประวัติเป็นสักขีพยาน ต่อหน้าสักขีพยานรักของพวกเราทั้งหลายที่ท่านเสียสละเวลามานะครับเอาครับเชิญ เจ้าบ่าว มีอะไรจะกระซิบเจ้าสาวไม่ทำไงดีลองลองกระซิบปรึกษากันก่อนปรึกษาก่อนกระซิบข้างๆหูก่อนกระซิบก่อนทำไงดี ใกล้ๆใกล้ๆไม่ได้ยินใกล้ๆโอเคครับขอเสียงปรบมือดังๆครับเมื่อกี้เขาบอกไปเรียบร้อยแล้วได้ยินไหมครับ
ไม่ได้ยิน
ยังไม่ได้ยินขออีกครั้งหนึ่งขออีกครั้งขออีกครั้ง
ใส่ไมค์ได้ไหม
ครับขอเสียงปรบมือดังๆครับเพราะว่าถ้ามีหลายครั้งแล้วเดี๋ยวคุณพ่อท่าน คุณพ่อท่านอยู่คนเดียวทุกวันนี้นะพอดีคุณแม่เจ้าบ่าวเนี่ย จากไปเมื่อ สองปีที่แล้วนะครับคุณพ่อเจ้าบ่าวอยู่คนเดียวก็เลยถ้าไปเห็นลูกชายนั่นมากท่านจะ
อยู่คนเดียวจริงป้า
ไม่สบายใจ
ท่านประธานในพิธีนะคะพร้อมคุณนายแล้วก็ญาติทั้งสองฝ่ายแล้วก็แขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานของเราในวันนี้เนาะนะคะ
อ่าเดี๋ยวผมขอกล่าวแทนเจ้าสาวด้วยนะครับ อ่าผมทั้งเจ้าบ่าวเจ้าสาวขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทั้งท่านประธานทั้งแขกของคุณพ่อและแขกของคุณ พ่อคุณแม่ของน้องโบด้วยนะครับขอบคุณมากครับที่ให้ความกรุณาเมตตา มาในงานของวันนี้ และผมก็ จะขอ แสดงความ ตอบแทนต่อความจริงใจของแขกทุกท่านโดยการผมจะ รักและก็ดูแลเจ้าสาวคนนี้ไปตลอดนะครับแล้วก็ จะทำให้ดีที่สุดครับ หากมีสิ่งใดผิดพลาดพลาดพลั้ง
ครับเป็นคำมั่นสัญญาเลยนะเป็นคำมั่นสัญญาน่าชื่นใจครับ
ขอ ขอขอแล้วก็ขอขอประทานอภัยด้วยนะครับขอให้ท่านทั้งหลาย ทานข้าวอย่างอร่อยอร่อยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ครับ เราอย่าเพิ่งรีบร้อนนะครับเจ้าบ่าวบอกว่าเดี๋ยวทานกันไปเรื่อยๆเดี๋ยวท่านจะไป ทักทายขอบคุณแขกนะครับขอเสียงปรบมือดังๆเป็น กำลังใจให้กับคู่บ่าวสาวพระเอกของงานของเราในวันนี้นะครับ ไม่เสียเที่ยวที่ท่านจรูญ
เชิญค่ะเชิญค่ะ เดี๋ยวก่อนมีมีอะไรพิเศษไหมจะร้องเพลงก่อนลงจากเวทีไหมคะเตรียมไว้ไหมคะ
ไม่ไม่ท่านให้คุณพ่อร้องคนเดียวพอแล้ว
ไม่ได้เตรียมเชิญเลยค่ะเชิญ ค่ะ
นะท่านว่า ครับท่านจรูญท่านนามสกุลอะไรครับ
ทานโทษ
ท่านผู้มีเกียรติจำได้ไหมครับ
เลยค่ะ
ท่านนามสกุลแลกาญจนบุรีนะครับวันนี้ท่านได้ลูกสะใภ้กาญจนบุรีครับปรบมือดังๆครับให้กับคู่บ่าวสาวนะครับวันนี้ท่านแลการ ครับ
ทั้งสองฝ่ายนะคะแล้วก็แขก ผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะที่ท่านได้มาเป็นสักขีพยานนะคะแล้วก็ เป็นเกียรติให้กับคู่บ่าวสาว
โอเค อ่ะกล้องผมนะฮะ
ในวันนี้นะคะหากมีข้อผิดพลาดประการใดนะคะ
พร้อมหนึ่งสองสามครับ
ดิฉัน ขอกราบอภัยนะ
อีกครั้งนะฮะหนึ่งสอง
ณที่นี้ด้วยนะคะและงานวันนี้
ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ะพร้อมนะฮะ
เชิญฟังเพลงเพราะๆจากวงดนตรีที่มา
มือมือมือครับ เดี๋ยวมันยืดโอเค
ร่วมบรรเลงในวันนี้นะคะ
อ่าครับหนึ่งสองสามอีกครั้งนะฮะหนึ่งสองสามครับ โอเค โอเคครับหนึ่งสองสามครับอีกครั้งหนึ่งสองสามขวามือนิดนึงครับ เออโทษนะครับ อ่าขออนุญาตนะครับมองกล้องนี้นะครับ พร้อมนะครับหนึ่งสองหนึ่งสองสามจ้ายิ้มหวานๆอีกทีจ้าหนึ่งสองโอเคครับ
ไป ไปยืนคู่กับเจ้าบ่าวตรงนี้ก็ได้ ยืนคู่กับเจ้าบ่าวนี้
ผมจะร้องเพลงสดให้ฟังสักเพลงนะ
อ่าเตรียมพร้อมนะฮะ กล้องนี้นะครับ เคหนึ่งครั้งหนึ่งสองสามค่ะขอไลค์ โอเคหนึ่งสองสาม
สว่าง สวยกว่าถ้อยคำเมตตา ที่พลันนาเปรียบเปรย แดนไหนอื่นเมืองแทนบอกแม้ได้เลย บื้อหากตายปลาน้อยแปรกุ้งกระจายอยู่ในธารานาชม ส่วนฉันชื่นชม ฉันลอยไปความสุขรมน้ำชมน้ำยิ่งสุดใจ เมื่อลำน้ำเขา ไปแอวดอยพาเลิกจนเลิกใช่น้อย แอวดอยแสนเดินกระไร
เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอยืนด้านหลัง
มีน้ำตก
โค้งโค้งหากันหน่อยนะครับโค้ง
แต่นกบินร้องต้องไกล ยินเสียงมาแล้วติดใจ
โอเค มองกล้องนี้นะครับ
ถูกใจก็มีเปรียบปา โอ้เพียงพี
อ่าพร้อมนะฮะด้านนี้ขยับ
แม้จะจากไปแต่นานแต่ความวนเวียนแห่งกา
จ้ะ โอเค ครับหนึ่งสองสาม
ร ก็ได้ทำให้ข้าลื
อีกใบนะฮะหนึ่งสองสาม
ม
สองสามครับอีกครั้งครับหนึ่งสองสามอีกทีฮะหนึ่งสอง